แดงๆ โอ้ เห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมากน้อย หักซ้ำ หักซ้ำ เห็ดน้ำหมากน้อย ต้องเจอเห็ดแดงหลวง เห็ดแดงหลวง บุ้งกือกิน บุ้งกือกิน มาพรวนดินให้ภูเขานะครับ กลัวภูเขาจะไม่ร่วนซุย ก็เลยมาพรวนดินให้ภูเขา เห็ดระโงกจ้ะ บานแล้ว เห็ดระโงก บานแล้ว เห็ดระโงกบานแล้วจ้ะ เห็ดระโงกบานแล้วจ้ะ มาสำรวจภูเขากันนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้าง มีอะไรหรือเปล่า มีอะไรพอจะเก็บได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็น ปีนี้เห็ดผึ้งยังไม่เห็นเลยนะครับ เห็ดผึ้งยังไม่เห็น เห็ดระโงกเห็นแล้ว แต่ปีนี้เห็ดผึ้งยังไม่เห็นเลย เห็ดเผาะนี่ตรงนี้ผมเพิ่งเคยขึ้นมานะ ไม่เคยขึ้นมาเลยตรงบริเวณนี้นะครับ เฉพาะปีนี้นะ ปีก่อนนู้นขึ้นมาอยู่ ก็มีแต่รอยขูดรอยเขี่ยครับ มีแต่รอยขูดรอยเขี่ย เห็ดเผาะปีนี้ออกน้อย ออกไม่เยอะ ออกไม่เยอะครับ ผมได้มากสุดก็แค่ 2 ขีดกว่านะครับผม ปีก่อนนู้นยังได้เป็นกิโล ในการหาต่อหนึ่งครั้ง นะครับ เนี่ยไม่มี ไม่เห็นนูน เห็นมีอะไรขึ้นมาเลยนะครับ มีแต่รอยเขี่ย แต่ไม่มีรอยเนี่ย รอยเขี่ย รอยเขี่ยหาเห็ดเผาะนะครับ เขาก็จะขูดหานะครับผม เขาก็จะขูดหาแบบนี้นะครับ ถ้ามีมันก็จะหลุดออกมานะครับผม ถ้ามีก็จะหลุดออกมา อันนี้ก็มาสำรวจดูถิ่นนี้นะครับ วันนี้มาคนเดียวนะครับผม เพื่อนไม่ว่าง ผมนั้นว่างตลอด ว่างเสมอเมื่อเธอต้องการ ก็เดินเลาะหาเห็ดนะครับ เดินเลาะหาเห็ด แต่ล่าสัตว์ผมไม่ล่านะ ผมไม่ถนัดในการล่าสัตว์ ไม่เอาเลยแหละ <laughs> สัตว์ที่ผมเอาก็มีจิ้งกุ่ง จิ้งหรีด เขียดน้อย โอ้ ตรงนี้รอยขูดเยอะเลย ท่าทางว่าตรงนี้จะมีเห็ดนะ แต่รอยขูดเยอะมากเลยนะครับ โอ้ รอยขูดแล้วจะมีเห็ดเหลือไหมเนี่ย ไม่น่าจะมีรอยขูดขนาดนี้ รอยขูดเกลี้ยงเลยนะครับ รอยขูดเยอะมาก โอ้ รอยขูดเต็มเลยบริเวณนี้ ก่อนหน้านี้ท่าทางว่าคงจะมีเห็ดเยอะ คงจะมีเห็ดเผาะเยอะนะครับ เพราะว่าเห็นรอยขูดเยอะมากเลยนะครับ แต่ผมยังไม่เห็นเลยนะ ผมยังไม่เห็นเลย มันเป็นรอยขูดเก่า รอยขูดเก่าที่เขามาขูดก่อนหน้านี้นะครับ ถ้ามีเราขูดไปมันก็เจอ ถ้ามีนะครับ ถ้ามี เราขูดขูดไปเห็ดเผาะก็จะหลุดออกมาจากดินเนี่ยครับ รอยขูดเต็มไปหมดเลย เนี่ยครับ รอยขูดเต็มไปหมดเลย จะมีเปล่าเนาะ ไม่มี เขาก็ขูดเต็มที่ของเขาแล้วนะครับ แล้วก็หาไม่เจอนะครับ ไม่มีเห็ด เนี่ยครับ รอยขูด ขูดดินหาเห็ดเผาะนะครับ ปีนี้เห็ดเผาะน้อย ไม่เยอะ เห็ดเผาะน้อยมาก ตอนนี้กำลังออกแถวเต่างอยนะครับ โอ้ ตรงนี้รอยขูดเยอะมากเลย โอ้ รอยขูดเยอะมาก เห็ดดินอื่น ก็ยังไม่ออกนะครับ เห็ดแดง เห็ด ตะไคร้ยังไม่ออกนะครับ วันก่อนน้องอ้อย ได้เห็ดตะไคร้ หนึ่งดอก ทางเข้านะครับ นี่ก็มีรอยขูด เหมือนจะเป็นรอยวันนี้ด้วยซ้ำนะ เหมือนจะเป็นรอยวันนี้ด้วยซ้ำนะครับ รอยขูดนะครับ เหมือนจะเป็นรอยวันนี้ด้วยซ้ำ เนี่ยรอยขูดนะครับ โอ้วันนี้นี่เอง โอ้ รอยขูดวันนี้นี่เองครับ โอ้ โอ้ รอยขูดวันนี้นี่เองนะครับผม ดูข้างบนซิมีรอยขูดไหม โอ้ย ไม่เหลือ รอยขูดเต็มเลย โอ้ รอยขูดเต็มเลยนะครับ ไม่เหลือเหมือนกัน รอยขูดเต็มเลย อันนี้ไม่รู้เห็ดอะไรครับท่านผู้ชม อันนี้เหมือนเห็ดอ๋อ เห็ดผึ้งนะครับ เป็นเห็ดผึ้งนะครับท่านผู้ชม เห็ดผึ้ง ออกดอกเดียวนะครับผม ออกดอกเดียว มาสำรวจกันต่อนะครับ โอ้ มีแต่รอยขูดเต็มไปหมดเลย เนี่ยครับ รอยขูดเต็มไปหมดเลย รอยขูดไม่ว่างเลย กลิ่นหอม กลิ่นหอมมันกลิ่นเห็ดแฮะ ว่าจะมีเห็ดแถวนี้ก็ไม่รู้ เพราะผมได้กลิ่นหอมนะ ได้กลิ่นหอมมันกลิ่นเห็ดนะครับ ได้กลิ่น ได้กลิ่น มีแต่รอยขูดนะครับท่านผู้ชม มีแต่รอยขูดนะครับ มีแต่รอยขูด โอ้โห รอยขูด เต็มไปหมดเลย รอยขูดเต็มไปหมดเลยนะครับ ตรงนี้เป็นเงื้อม ไม่เชิงเป็นถ้ำนะครับเป็นเงื้อมนะครับ เป็นเงื้อมนะครับผม เป็นเงื้อม สวยดีเหมือนกันนะ สวยดีเหมือนกัน เป็นเงื้อมนะครับผมไม่ใช่ถ้ำนะ เป็นเงื้อมนะครับ เป็นเงื้อมนะครับผม โอ้โห รอยขูดเต็มไปหมดเลย เราจะไปไหนต่อดี ไปข้างบนก่อนดีไหม แล้วค่อยย้อนกลับ เดี๋ยวจะเลย <laughs> ไปก่อนนู้นเลยนะครับผม ไปก่อนนู้นเลยไปถึงนู้น ไปถึงภูเขาอีก เขตอำเภอภูพาน อันนี้อยู่อำเภอเมืองอยู่นะครับ เขตรอยต่อระหว่างอำเภอเมืองกับอำเภอภูพานนะครับ มีแต่รอยขูดนะครับผม รอยขูดเต็มไปหมดเลย เนี่ยครับ รอยขูดเต็มไปหมดเลย โอ้ โอ้ ตรงนี้ก็เป็นหน้าผานะท่านผู้ชม เป็นห้วยนะ เป็นลำห้วยนะครับ เป็นลำห้วยครับท่านผู้ชม โอ้ เป็นถ้ำ เป็นถ้ำขนาดเล็ก ตรงนี้ไม่มีรอยขูด วันนี้นี่เองนะครับ รอยขูดวันนี้นี่เอง โอ้ ไม่รู้เขาขึ้นมาตอนไหนนะ เนี่ยรอยขูดใหม่ๆเลยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยรอยขูด เนี่ยครับ รอยขูดวันนี้นี่เองนะครับผม รอยขูดใหม่ๆเลย รอยขูด โอ้ ตรงนี้กระจุยกระจาย โอ้ ตรงนี้กระจุยกระจายมากรอยขูด ไหนลองขูดซ้ำซิเผื่อมี รอยขูดกระจุยกระจายมาก โอ้ ผมไม่ได้ขึ้นมา ผมไม่ได้ขึ้นมาเลย เพิ่งจะขึ้นมาครั้งแรกปีนี้ รอยขูดกระจุยกระจายมาก อันนี้ต้นส้านนะครับ ลูกส้าน ลูกส้านใหญ่ นี่รอยขูดนะครับผม โอ้ รอยขูดเยอะมาก ท่านผู้ชมมีประสบการณ์ไหมครับ ประสบการณ์ในการขุดเห็ดเผาะเดินป่า ของผมนี่2 ปีแล้ว ของผม2 ปีแล้วในการมาขูดดินมาพรวนดิน มาพรวนดินบนป่าบนเขา นะครับ ของผมนี่2 ปีแล้วนะ ปีนี้ปีที่2ที่มา ขูดดิน บนภูนะครับ โอ้ ปีก่อนนู้นคนไม่มาถึงขนาดนี้นะครับปีนี้ มาถึงเยอะมากเลย เพราะว่าเห็ดเผาะมันไม่มีนะครับ เห็ดเผาะมันไม่มี โอ้โห ไม่มีพื้นที่ไหนว่างเลย มีแต่โดนขูดหมดนะครับ โดนขูดหมดเลย พิลึก ข้างบนนู้นไม่ไปดีกว่าเดี๋ยวหลง เพราะว่าเคยหลงแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปข้างบน แล้วก็ย้อนกลับไปหาที่จอดรถ วันก่อนก็พูดแบบนี้แหละ พากันเดินเลยที่จอดรถตั้ง4 กิโล โอ้โหเละหมดเลย ท่านผู้ชม เละหมดบริเวณนี้ โอ้ ถ้าน่าจะเป็นเมื่อวานแล้วก็เมื่อเช้านะครับรอยขูด นะครับ เมื่อวานกับเมื่อเช้ารอยขูดนะครับผม เต็มไปหมดเลย ขึ้นไปดูข้างบนสิ ผมมาเจอแต่รอยขูดนะครับ เจอแต่รอยขูด เนี่ยครับ เจอแต่รอยขูดเต็มไปหมดเลย โอ้โห ไม่มีพื้นที่ว่างเลย เจอแต่รอยขูดนะครับ เต็มไปหมดเลยท่านผู้ชม โอ้ แสดงว่าคนขึ้นมาทุกวันนะเนี่ย ผมมัน 2-3 วันขึ้นมาที อันนี้คนขึ้นมาทุกวันเลย ก็อย่างว่าแหละ มันไม่ได้มีแต่เราเนาะ มันมีต่างอำเภอ มีต่างจังหวัด กาฬสินธุ์ก็มา นครพนมก็มา โอ้ โอ้ ตรงนู้นเหมือนมันจะเป็นลานดิน โอ้โห ดูรอยเขี่ยกระจุยกระจายหมดเลย โอ้โห โอ้ อันนี้น่าจะเป็นรอยเมื่อวาน เป็นรอยเมื่อวานนะครับ อันนี้เป็นรอยเมื่อวาน แล้วผมจะได้อะไร คนอื่นเขาเขี่ยกันหมดแล้ว ผมก็คงไม่ได้อะไรแล้วล่ะ คิดว่ามาสำรวจป่าก็แล้วกัน โอ้ เละหมดเลย โอ้ เละหมด เละหมด อุ๊ย เห็ดอะไรเนี่ย เห็ดอะไรเนี่ย เห็ดหลังแตก